สวัสดีครับผมข้าวนะครับ วันนี้ ไอ ดี สามมาสุ่มล่าแจ็คกัน อยากได้แค่แจ็คเพราะว่าอวย ไม่พูดมากก็ไปเลยแล้วกัน จำกัดงบไว้สัก ยี่สิบห้า ตัวแล้วเดี๋ยวไปสุ่มเกียร์สักรอบหนึ่ง เข้าเกมเป็นแจ็คร่าง Hyper ไม่แน่ใจว่าจะดึงบุดด้ามาให้หรือเปล่า เอาเป็นว่านักท่องไปหาโอเค ยกเลิกคงจะไม่ค่อยได้ผลละงั้นปล่อยไปเลยแล้วกัน โอ้ เช้าๆนกร้องกันแบบสนั่นลั่น อยากได้แจ็คมากๆเลยแหละตอนนี้ เฮ้ยเอาชากะซะงั้น โอเคครับ ผมได้ชากะมาตัวหนึ่ง ไปสุ่มเกียร์ต่อ สุ่มเกียร์ไหนดีล่ะ ตู้ตู้บนนี่แหละ ยกเลิกสัก ห้าหก รอบแล้วกัน ไป ผมว่าน่าจะไม่ได้หรอกเกียร์แหละ แต่ว่า ถือว่าสุ่มไป งันๆแล้วกันนะ ชิ้นแรกก็มาเลย สร้าง Ranger เร็ว สอง สาม สี่ ห้า หก น่ะเรียบร้อย ยี่สิบ ตัวไม่ถึง สิบห้า ตัวเองมั้ง ไอ ดี สองมาต่อเลยครับ เข้าเกมเป็นบุดด้าร่าง อะไรนะ ร่าง Ultra นึกชื่อไม่ออก จำกัดงบเพราะว่าตัวน้อยมากสัก สามสิบ ตัวแล้วกัน สิบ ตัวแล้ว ไป จะลองกดข้ามดูหน่อยแล้วกัน เผื่อว่ามันจะแปลกๆจากปกติบ้าง ไอดีนี้จะสุ่มเกียร์ดีไหมเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ ไอ ดี สาม โดนไปแล้วเรียบร้อย เกียร์ ผมน่าจะไม่สุ่มแล้วมั้งเกียร์เดือนนี้ทุก ไอ ดี เลย น่าจะเก็บไว้ดองยาวๆ ส่วน Ranger ก็นอกจาก ไอ ดี สอง น่าจะมีแบ่ง แบ่งบ้างมั้ง เพราะว่า ไอ ดี สอง ได้ตัวน้อย เดือนนี้ Ranger อาจจะไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่ น่าจะต้องดูแต่ละคนไปว่าใครชอบเป็นพิเศษ ส่วนตัวก็เฉยๆไม่เท่าไหร่ ถึงจะชอบคนละโบก็เถอะ แต่ว่าถ้าเก่งกว่านี้ก็คงจะดีไง อาจจะเก็บเอามาสะสมบ้าง โอ้โห นึกว่าบุดด้าผูกมา โอเค ไอ ดี สอง ก็น่าจะไม่ได้ละ โรบี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน งั้นก็ไปละ ไว้เจอกันครับ บาย